สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 นะครับ วันนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปนะครับ ในเรื่องของของแข็งของเหลวแก๊สนะครับ ยังอยู่ในบทเดิมนะครับ สถานะของสารแบ่งออกเป็น 3 อย่างเนาะได้แก่ของแข็งของเหลวและก็แก๊สนั่นเองนี่ก็ทบทวนอีกครั้งนะครับ ของแข็งเรียงชิดติดกันเนาะอนุภาคจะเรียงชิดติดกัน ของเหลวมันก็จะห่างๆหน่อยนะครับ เป็นกลมๆห่างๆหน่อย แล้วก็แก๊สก็จะห่างแบบสุดๆนั่นเองนะครับ สถานะของสารแบ่งเป็น 3 อย่าง solid liquid gas ของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนั่นเอง ซึ่งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับ มีมวลหมดเลยนะครับ มวลก็คือเนื้อของมันเนาะ ของแข็งดูมวลยังไงก็เอาไปชั่ง ของเหลวดูมวลยังไงก็เอาไปชั่ง แก๊สดูมวลยังไงก็เอาไปชั่ง ทุกอย่างใช้การชั่งนะครับ เพื่อดูมวล เนาะ โดยของเหลวเนี่ยเวลาจะชั่งเนาะต้องเอา กระบอกตวงหรือว่าบิ๊กเกอร์เปล่าอะชั่งก่อน แล้วหลังจากนั้นอะถึงจะเติมของเหลวไปชั่ง แล้วก็เอาไปลบกันนั่นเอง ส่วนแก๊สก็เหมือนกัน เราอยากรู้ว่าแก๊สในลูกโป่งมีเท่าไหร่เนาะเราก็ลูกโป่งเปล่าๆไปชั่งก่อนนะครับ แล้วก็เก็บแก๊สเข้าไป เอาไปลบกัน ท้ายสุดก็จะได้มวลของแก๊สนะครับ ของแข็งของเหลวแก๊สมีมวลหมดเลยนะ ย้ำนะครับ มวลทั้งของแข็งของเหลวแก๊สมีมวลหมดเลย จับต้องได้นะครับ แล้วของแข็งของเหลวแก๊สต้องการที่อยู่ไหมเนาะของแข็งต้องการที่อยู่แน่นอนครูบอกแล้ววัตถุไม่มีวันหายไปจากโลกนะครับ มันต้องการที่อยู่ ของเหลวก็เรื่องอีการักน้ำนะครับ ที่อยากได้น้ำที่อยู่ก้นขวดทำยังไง กาก็เลย เติมหินลงไปเพื่อแทนที่น้ำนะครับ น้ำก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ นั่นเองเนาะ ดังนั้นของเหลวก็ต้องการที่อยู่ส่วนแก๊สก็เหมือนกันเวลานักเรียนไปดำน้ำเรียนว่ายน้ำ ดำน้ำลงไปก็จะมีฟองแก๊สบุดบุดบุดผุดขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นบอกได้เลยว่าของแข็งของเหลวแก๊สก็ต้องการที่อยู่นะครับ ทั้งมวลและการต้องการที่อยู่ของแข็งของเหลวแก๊สเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่อไปปริมาตรนะครับ ปริมาตรของแข็งของเหลวแก๊ส ของแข็งและของเหลวจะมีปริมาตรคงที่วัดพันรอบวัดร้อยรอบก็จะเท่าเดิมเสมอนะครับ ของแข็งกับของเหลวจะมีปริมาตรคงที่ การหาปริมาตรของของแข็งทำได้โดยอะไร ก็เอาก้อนหิน จุ่มลงไปในอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าถ้วยยูเรกา หลังจากนั้นน้ำก็จะทะลักออกมา น้ำที่ล้นออกมาจะเป็นตัวแทนของปริมาตรของก้อนหิน ใช้ถ้วยยูเรกาหาปริมาตรของก้อนหินนะครับ ส่วนของเหลวนั้นสามารถใช้อุปกรณ์เด่นๆ อย่างเช่นกระบอกตวงแบบนี้ ถ้วยตวง หลอดฉีดยาพวกนี้ ดูดของเหลวเติมของเหลวไปแล้วก็อ่านของเหลวในขีดนั้นๆ ดังนั้นปริมาตรของของแข็งของเหลวเนี่ยจะคงที่เสมอ แต่ปริมาตรของแก๊สนะครับจะไม่คงที่นะครับ ปริมาตรของแก๊สจะเปลี่ยนแปลงไป ได้ ตาม พื้นที่นั้นๆ ตามวัสดุนั้นๆที่บรรจุแก๊สอยู่นะครับ นี่เป็นข้อต่างกันแล้วนะ และสุดท้ายครับรูปร่างเนาะของแข็งรูปร่างคงที่แน่นอน 100% ถ้าเราไม่ออกแรงกระทำกับมัน ก้อนหินถ้าเอาวางตั้งไว้กับที่นะไม่ไปชนมันไม่ไปทุบมัน รูปร่างมันก็จะคงที่เสมอนะครับ ส่วนของเหลว รูปร่างจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะ อย่างเช่นถ้าของเหลวเป็นรูป อ่าง มันก็จะเป็นรูปอ่าง ของเหลวไปอยู่ในแก้วก็จะกลายเป็นรูปแก้ว ของเหลวไปอยู่ในขวดก็จะกลายเป็นรูปขวด ของเหลวจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะนะครับ เช่นเดียวกับแก๊สรูปร่างของมันก็จะไม่คงที่ เปลี่ยนไปตามภาชนะ ใส่ไปในรูปลูกโป่งก็จะกลายเป็นรูปลูกโป่ง เอาแก๊สใส่ไปในถุงมือก็จะกลายเป็นรูปถุงมือ ของแข็งรูปร่างคงที่ ส่วนของเหลวและแก๊สรูปร่างจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะครับ อันนี้เราจดลงไปในสมุดแล้วนะครับ จากคาบที่แล้วจดไปเรียบร้อยเนาะย้ำทวนอีกครั้ง ของแข็งของเหลวแก๊สมีมวลหมดเลย ของแข็งของเหลวแก๊สต้องการที่อยู่ทั้งหมดนะครับ ส่วนปริมาตรของแก๊สอย่างเดียวที่ไม่คงที่นะ ถ้าเรามาดูเรื่องรูปร่างเนาะของแข็งรูปร่างคงที่ 100% ส่วนของเหลวแก๊สรูปร่างจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ นักเรียนจะใช้ความรู้ตรงตารางนี่แหละไปทำใบงานนะครับ ภาระงานวันนี้จะเป็นใบงานนี้นะครับภาระงานวันนี้จะเป็นใบงานตัวนี้นะครับ อยู่ในใบงานเดือนธันวาคมที่มีรูปครูยืนอยู่นั่นแหละเปิดเข้าไปก็จะเจอใบงานนี้นะครับไม่ทำในสมุดนะใบงานนี้ มันจะมีใบงานอยู่แล้วในเดือนธันวาคมนะครับ เสร็จแล้วทำยังไง ดูตัวอย่างสักหนึ่งข้อ ดูนะครับ อย่างเช่นข้อที่1น้ำสลัดน้ำสลัดในที่นี้ครูบอกว่าขอเป็นน้ำสลัดใสๆน้ำสลัดใสๆ เวลาใครทานสลัดเนาะ น้ำสลัด อันดับแรกนักเรียนต้องมาถามสถานะก่อนสถานะของน้ำสลัดเป็นยังไง น้ำสลัดชื่อมันก็บอกแล้วมันเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สเนาะเอามาเติมตรงนี้ก่อนนะครับ น้ำสลัดเป็น ของเหลวนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องมาเช็คต่อในช่อง มวลของเหลวมีไหม ครูบอกแล้วของแข็งของเหลวแก๊สไม่ว่าอะไรก็ตามก็จะมีมวลนะครับนักเรียนก็เช็คถูกไปถ้าไม่มีถึงจะกากบาทเนาะ ต้องการที่อยู่ไหม แน่นอนของแข็งของเหลวแก๊สต้องการที่อยู่นะครับ รูปร่างล่ะครูบอกแล้วว่าน้ำมันไหลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาน้ำสลัดเนี่ยเหมือนน้ำคุณสมบัติเหมือนน้ำดังนั้นรูปร่างมันจะเปลี่ยนไปตามภาชนะถ้าน้ำสลัดอยู่ในถุงมันก็จะกลายเป็นรูปร่างถุงถ้ามันไปอยู่ในแก้วก็จะกลายเป็นรูปร่างแก้วนะครับดังนั้นน้ำสลัดรูปร่างจะไม่คงที่ ส่วนปริมาตรของแข็งของเหลวปริมาตรคงที่และแก๊สปริมาตรไม่คงที่น้ำสลัดเป็นของเหลวดังนั้นปริมาตรคงที่นะครับ อีกสักหนึ่งข้อเมฆ นักเรียนก็มาทำช่องสุดท้ายก่อนเมฆเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สนะ มันเป็นแก๊สถ้านักเรียนไม่รู้จะเช็คยังไงงงๆอยู่ทำยังไงดีกลับไปดูตารางนะครับตารางเนี่ยใช้ในการตอบคำถามได้ดีมากเลย จะช่วยนักเรียนตอบคำถามได้นะครับ เมฆมีมวลไหมครูบอกแล้วของแข็งของเหลวแก๊สมีมวลนะครับ เมฆต้องการที่อยู่ไหมก็ต้องการที่อยู่ รูปร่างล่ะ รูปร่างของเมฆคงที่หรือไม่คงที่มันเป็นแก๊สนะครับดังนั้นรูปร่างมันจะไม่คงที่และปริมาตรของมันก็จะไม่คงที่ด้วยเช่นกันนะครับ ข้อต่อไปน้ำเกลือเนี่ยมันเป็นน้ำตอบเหมือนน้ำสลัดเลยน้ำเกลือมันเป็นของเหลวนะครับน้ำมีมวลหมดเลยน้ำต้องการที่อยู่ และก็น้ำมีรูปร่างไม่คงที่แต่มีปริมาตรคงที่เนี่ยน้ำเกลือก็จะเป็นของเหลวที่มีมวลต้องการที่อยู่รูปร่างไม่คงที่ปริมาตรคงที่ ถ้างงจำไม่ได้กลับไปดูตารางนะครับ เฉลยอีกหนึ่งข้อน้ำปลาโอ้โหน้ำปลาก็ลอกมาเหมือนเกลือเลยเพราะมันเป็นของเหลว เนี่ยของเหลวเหมือนกันคุณสมบัติก็จะเหมือนกันปริมาตรคงที่รูปร่างไม่คงที่ ต้องการที่อยู่และก็ต้องการมวลอีกสักหนึ่งข้อน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายนี่เจอในแบบฝึกหัดคราวก่อนแล้วบางคนบอกว่ามันเป็นของเหลวไม่ใช่นะครับน้ำตาลทรายเป็นของแข็งเลย มีลักษณะเหมือนก้อนหินเพียงแค่มันเป็นของแข็งเล็กๆน้ำตาลทรายเกลือแป้งฝุ่นอะไรพวกนี้แป้งที่ทาหน้าเราเนี้ยเป็นของแข็งนะครับ น้ำตาลทราย มีมวล มีมวลก็ต้องการที่อยู่นะครับของแข็งของเหลวแก๊สมีมวลและต้องการที่อยู่ทั้งหมดนะครับรูปร่างมาละน้ำตาลทรายรูปร่างน้ำตาลทรายคงที่เสมอนะครับ เป็นเกล็ดเนาะแล้วก็ปริมาตรของแข็งปริมาตรก็ต้องคงที่ เพราะเป็นของแข็งแค่นี้แหละครับ ที่เหลือเนาะ ที่เหลือจัดการทำเองนะครับ ครูเฉลยถึงข้อ 5 แค่นี้นะครับ ที่เหลือจัดการทำเอง สำหรับวันนี้วิทยาศาสตร์มีแค่ใบงานหนึ่งแผ่นนะทำในใบงานนะครับ ไม่ได้ทำสมุด ทำในใบงานนะครับหนึ่งแผ่นแค่นี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ วิทยาศาสตร์วันนี้มีแค่นี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ ในอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ